สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาดันแกนโหมดระดับ สี่ เหมือนเดิมนะ และตอนนี้ผมก็อยู่เป็นอีลิฮีโรอิกยี่สิบเก้า ดาวนะครับ เหลือแค่ดาวเดียวผมก็จะขึ้น สามสิบ ดาวแล้วนะ มาดูกันนะครับว่าจะตึงจะมันจะโหดกันสักแค่ไหนนะ และในส่วนของเซต skill ที่ผมจะเอาไปนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ จะเป็นสายถึกนะครับ ก็จะมีเป็นทัศยะ แล้วก็ตัวโล่ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ แล้วก็มีอันโตนิโอ และตัวสุดท้ายก็คือแอนดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ไป โอเคมาครับ รอบแรกก็อยู่ที่อู่เรือนะครับ เราก็เล่นเป็นดาวกระจายเหมือนเดิมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า มา เฮ้ย มีตัวนะ เห็นแวบๆ เขาเล่นตรงนู้นกันว่ะ โอ้อยู่ไกลๆก็มีนะผมเห็นอยู่ กระโดดเป็นจิงโจ้เลยนะ อยู่ไหน นี่ซ้ายมือก็มี เพื่อนจัดไปดิเพื่อน โอเคสวยดาว เฮ้ย ตรงนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
First blood.
มีสองตัวนะ ตรงนู้น ผมเห็นอยู่ มันเดินเข้าไป เบอร์สามเราดันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า อ้าว นี่ไงเพื่อนเราดาว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเจ็บว่ะ โอเคครับร่วงนะ ดาว เข้าหัวด้วย ตอนนี้เหลือสองตัว ตรงนี้ก็มีนะ นี่ไง เรียบร้อยครับ ดาว ดาวสองนะ เหมือนเหลืออีกตัวนะครับ น่าจะอยู่ข้างหลังผมนะ เดี๋ยวผมขอถอยมาก่อน พันยา นี่ไง มาจริง โอ้โห มีเคียวด้วยวะ เอาวิ่งมาแบบนี้ เจ็บนะ เรียบร้อยครับ เก็บสามเฮ้ย รอบแรกเก็บสาม โคตรตึง โคตรจ้าบ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันรอบที่สองนะครับ เราก็อยู่ในของอ่าเกาะแก้วนะ รอบนี้ มาเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นลูกซองแล้วกันนะ ไม่ได้จับนาน กลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้วลูกซอง โอเคมาครับผม เฮ้ย มีตัวดันมานะ โห รีบจัดเลย เบอร์สามเอาดิ โอเค สวย โอ้โห รีบมาจัด
First blood.
ล่วงไปดิ น่าจะอยู่ในบ้าน น่าจะเหลืออีกอยู่นะอุ้ย หลังนั้นก็มี มันอ้อมด้านข้างว่ะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ไปนู่นเลย อ๋อ รู้แล้ว เขาจะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นหลังกำแพงแน่ นี่ไง ปาดเรียบร้อยดาว โอเคซ้ำ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ อยู่กับเบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งเราล่วงไปแล้ว อยู่ในบ้าน โอเค เราได้ปืนไกลมาแล้ว หยิบได้จากศพ อยู่ไหน นี่ไง อยู่ข้างในบ้านนะ อ้าว มีสองตัวเหรอ มันชุบกันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ล่วงนะ ดาว
Double kill.
โอ้โห เพื่อนเราก็ดาวไปว่ะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้ำก่อน
Double kill.
ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เขาอยู่ไหนวะ โอ้โห ไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ผมเดินหาทั่วเลย น่าจะอยู่ในบ้านนะ ไม่รู้มันแอบอยู่ตรงไหน เอ้ย นี่ไง อุ้ยโดนหัว โอ้โห โคตรเจ็บ เจ็บจัดอะ อยู่ในบ้านนะครับ วงเป็นใจแล้วนะ เขายังอยู่ในบ้านอยู่เลยอะ ไม่ออกมา นี่ไงออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะก่อน นี่โอเคสองนัดร่วงเลยนะครับ รอบที่สองก็เก็บสามเหมือนเดิมนะ โคตรโหด เป็นไง สองต่อศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ มาต่อกันรอบที่สามอยู่ที่เขื่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนเดิมเลยนะครับ ซื้อแค่เกาะไอวอลแล้วก็เห็ดนะ เราได้ปืนไกลมาแล้วเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มหรอก มาเราเล่นซ้ายมือนะครับ รอบนี้ เอ้ย มีตัวออกขวาว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อน มันอ้อมไปนะ นี่ไง เล่นปืนลูดเรียบร้อยร่วงครับ สามไปก่อน โอเค อุ้ย เพื่อนเราดาว เดี๋ยวเดี๋ยวขอชูเพื่อนก่อน ข้างใน ข้างในบ้านมีตัวนะครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวเราเอาซ้ายมือก่อนแล้วกันนะ เหมือนมันจะพันยาอยู่ใช่ไหม อยู่ไหนวะ อยู่ข้างในเหรอ ไปไหนอะ ข้างหน้าเราแน่เลย มีไอ้วอลแบบนี้ นี่ไง ตรงนี้มีจริงนะ เพื่อน เก็บไปดิเพื่อนโอ้ยไปนู่นแล้ว เดี๋ยวนะตามเพื่อนไปก่อน โอ้โห ตั้งไอ้วอลบังตัวเองอีก โอ้โห เขาหนีสุดชีวิตเลยว่ะ เจาะดีแบบนี้ โอเค สวยเพื่อน เอาดิ นี่ไง โอเคครับ เก็บสอง สกอร์ก็สามต่อศูนย์แล้วนะ โคตรเร็วโคตรง่ายอ่ะ มา โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน ตอนนี้ผมได้มาแปด kill แล้วนะ damage สองพันหนึ่งร้อยโคตรโหดอ่ะ ไม่รู้โหดหรือฟลุกนะ เออ มาครับ รอบนี้เราก็เล่นเป็นปืนเดิมเลยนะครับ เราไม่ต้องซื้ออะไร เดี๋ยวเราจะออกมาทางด้านซ้ายมือแล้วกันนะ เพราะว่าด้านซ้ายมือเขาไม่ค่อยจะเล่นกันนะ เฮ้ย ดันมาเลยแบบนี้ โอ้โห เข้าโคตรเบา เข้าทีละห้าทีละเจ็ด damage อะโอ้ย ดันมาอีกตัว โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย โอเค ดาวครับ ตัวนี้ก็มี โอ้โห สวยเพื่อน มีเพื่อนโคบอ่ะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ แป๊บเดียวเอง ดีนะมีเพื่อนโคบ ถ้าไม่โคบนี่เรียบร้อยเลยนะ สวยเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราขอซ้ำเอาคิวก่อนนะ มาตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขอซ้ำก่อน ทำไมซ้ำไม่ได้วะ นี่โอเค
ตรงนี้ไปตรง
พันยาก่อน เหลือตัวสุดท้าย สี่ต่อหนึ่งยังไงก็ไหวปะเฮ้ย ตีนขึ้นว่ะ อยู่กับเบอร์สามตีนขึ้นนะ น่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม แถวนี้เปล่า เอ้ย นี่ไง เรียบร้อย เฮ้ย จัดไปสอง มาครับ แล้วก็จบไปที่สกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับ ได้อยู่นะรอบนี้ โอเค เราก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีลีฮีโรอีกสามสิบดาวนะ ผมว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป เดี๋ยวผมไปต่อกันอีกเกมดีกว่านะ โอเคครับ มาต่อกันนะ เกมที่สองก็จะเป็นด่านกระโดดสูงนะ แล้วก็เป็นดาวกระจายเหมือนเดิม โอเค มา เดี๋ยวเราเข้าหลังดีกว่า เหมือนจะไม่มีตัวนะครับ เหมือนเขาจะไปฝั่งขวามือกันหมดนะ ไม่มีตัวมาฝั่งซ้ายเลยอะนี่ไงเขาลงมาแล้ว
First blood.
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราลงมาด้านล่างดีกว่า อ้อมหลังดีกว่า เขาน่าจะไม่รู้หรอกอ้าวนี่ไง ยืนพันยาอยู่เนี่ย โอเคครับร่วงหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอซ้ำก่อน สวยครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ พันยาไปก่อน มา เฮ้ย มีตัวหนึ่งนะ อยู่ข้างบน สวยเพื่อนเพื่อนเก็บไปนะครับ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะ ไม่รู้อยู่ไหน เหลือตัวสุดท้ายแล้วอะวงก็บีบ ไม่รู้อยู่ไหนนะ นี่ไง ปีนขึ้นผมเห็นแล้ว อยู่ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออ้อมหลังดีกว่า อ้อมหลังเหมือนเดิม นี่ไง ยืนยิงอยู่เนี่ย โอเคครับ เก็บสองนะ มารอบแรกชนะอย่างรวดเร็ว โอเค มาต่อกันรอบสองอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ผมก็จะได้เป็นแม็กเจ็ดนะ ถ้าไม่มีเกาะนี่บอกเลย ไม่กี่วิก็ร่วงแล้วอะโคตรแรงเลยแม็กเจ็ดเนี่ย ลองเล่นกันดูนะ มาครับ คือผมออกมาซ้ายมือแล้วแบบเพื่อนเก็บไปหมดเลยอะฝั่งขวา เข้าไปฝั่งขวากันหมดนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงนั้นนะ นี่ไง ตรงนี้ ตัวหนึ่งผมเห็นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจังหวะก่อน ยังไงเขาต้องมาปะ โอเค ออกมาแล้ว โอ้โหโดน Desert ยิงเฉย แต่ผมไม่ตายนะ ล้มเฉย มาต่อกัน รอบนี้ผมขอหยิบเป็น เอ็ก เอ็ม แปด บ้าง มา เอาไว้ลูดหัวนะครับ ได้อยู่ด่านนี้ มีตัวหนึ่งนะ อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมขออ้อมไปแล้วกันนะ อ้อมไปยิงเขา เหมือนตัวเดียวปะ ตัวอื่นไปไหนไม่รู้อะ เดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อน รูดหัวได้ไหม เอ้ย มันติดแป้นบาสว่ะ ยิงไม่ได้เลย ติดแป้นหลบหลังแป้นเนาะ นี่ไง เอ้ยยิงได้อยู่โอเคครับ ดาวนะ อยู่ฝั่งนู้นกันหมดอะ เดี๋ยวขอซ้ำก่อน โอเค เหมือนมันจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดนะ นั่นไงมันอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เหลือสองคนนะ มันติดโมโคอยู่น่ะ อ้าวนี่ไง พันยาซะด้วย เรียบร้อยครับดาวนะ ล่วงไป ตอนนี้เหลือตัวสุดท้าย เอ้ย มาจากไหนวะเรียบร้อย เฮ้ย เพื่อนเก็บไปดิเพื่อน โอเค สวย สวยงามนะครับ มา ตอนนี้สกอร์ก็สามต่อศูนย์แล้ว เราต้องตบได้สักสี่ศูนย์ดิ รอบนี้เป็นทางขวาซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปทางขวามือแล้วกันนะ มาครับผม เล่นด้านบนกัน ขวามือไม่มีตัวมานะ เดี๋ยวผมจะไปยิงด้านซ้ายมือแล้วกันนะ นี่ไงขึ้นมาพอดีเลย เอาเรียบร้อยดีร่วง สวยครับ เอ้ย มันจะขึ้นมาวะ ขึ้นมา เอ้ยสองตัวเลยนะครับ มีสองตัวเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมขอซ้ำตัวนี้ก่อน มันขึ้นมาทั้งสองตัวเลย โอเค เดี๋ยวเราดันไปนะครับ เพื่อนเบอร์สี่อ้าวเพื่อนเบอร์สี่เก็บสองเลย เฮ้ย โคตรสุดอะสองเกมสี่ศูนย์สกอร์สี่ศูนย์เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับฮีโร่อีกสามสิบเอ็ดดาวนะ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณคุณดูที่รับชมคลิปกันจนจบด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย